พระคุณแม่ วันเกิดเราก็คล้ายวันตายแม่ อุ้มท้องแก่กว่าจะคลอดรอดหลุดพ้น จากเด็กน้อยจนเติบใหญ่ได้เป็นคน เติบโตจนถึงวันนี้มีเพราะใคร แม่เจ็บจวนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ทำไมเราเข้าใจว่าเป็นวันเกิด เปลี่ยนเป็นวันผู้ให้กำเนิดจะดีกว่า สิ่งอวยพรที่สลอนหน้ากันมา ควรจะมอบให้มารดาผู้มีคุณ เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดเรา ดีที่สุดควรคุกเข่ากราบเท้าแม่ รำลึกถึงผู้มีคุณอบอุ่นแท้ อย่ามัวแต่จัดงานประจานตน